สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนก็มาพบกับ Ammy เช่นเคยนะคะ วันนี้ Ammy จะพาเพื่อนๆมาเก็บตะไคร้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ตะไคร้เยอะนะคะ ก็เลยจะเก็บแล้วก็หั่นๆไว้ เก็บเข้าไปในช่องแช่แข็งไว้กินหน้าหนาวนะคะ ค่ะและตอนนี้อุปกรณ์ของเราก็พร้อมแล้วนะคะนั่นก็คือมีดเดี๋ยวมาเก็บกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆและนี่ก็คือตะไคร้ ที่ Ammy เก็บมาจากกอข้างล่างนะคะ และตอนนี้ก็จะทำการเก็บอีก 2-3 กอนะคะ ตรงนี้แล้วก็ข้างในนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ กอนี้ก็ยังเล็กอยู่นะคะ แต่ว่าเขาอวบมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำการตัดเหมือนกันค่ะ จะ หน่อเล็กๆเขาก็จะได้งอกขึ้นมาใหม่ไว้กินหน้าหนาวเยอะๆนะคะ โอเคค่ะ ก็จะวนเวียนอยู่กับสวนผักนะคะ นี่คือยอดบวบค่ะ ยอดบวบนะคะ เก็บกินไปแล้วค่ะ1รอบ อันนี้ก็ ยอดสวยๆเลยนะคะ2ยอด แล้วก็ ใบ กะเพราค่ะ นี่นะคะ อันนี้กำลังจะออกดอกนะคะ ต้นเล็กๆ โอเคค่ะ ขออนุญาตไปเก็บตะไคร้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ค่ะและตอนนี้นะคะ Ammy ก็เก็บได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว ต่อจากนี้เราก็จะไปเก็บกอข้างหลังกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เก็บตะไคร้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว Ammy ก็จะมาหาของหวานนะคะ ก็คือมะเดื่อฝรั่งนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ Ammy ก็มานั่งอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ เดี๋ยว Ammy จะเมื่อกี้ไปเก็บตะไคร้มาแล้วนะคะ ก็จะมา ทำความสะอาดเขานะคะ ตัดไปได้สักพักแล้วค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะเก็บ เข้าไว้ในช่องแข็งค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ เก็บไว้กินหน้าหนาวค่ะ หน้านี้ก็เดี๋ยวจะรดน้ำแล้วก็บำรุงให้เขาเกิดเรื่อยๆนะคะ <laughs> ชีวิตคนเรานะคะ ถ้าไม่อยากดิ้นรนอะไรมากมายเนาะ ไม่อยากได้อะไรก็ปล่อยชีวิตสบายๆแบบนี้นะคะ แต่ว่า <laughs> พอเอาจริงๆมันก็ปล่อยแบบสบายๆแบบนี้ไม่ได้เนาะ ทีก็ต้องสู้กันไปนะคะ แต่ว่าวันไหนมีเวลาว่างก็ แบบนี้ค่ะ นั่งคุยกันไปนะคะ ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆนี่คือตะไคร้ที่ Ammy เก็บมาวันนี้นะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะคะ เดี๋ยว Ammy ก็ต้องขอตัวไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ไปหั่นนะคะ
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ Ammy ก็ได้ทำการล้างตะไคร้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็จะมาหั่นตะไคร้นะคะ
ค่ะและตอนนี้ Ammy ก็ได้หั่นตะไคร้จนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนี้ก็จะแพ็คใส่ถุงเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปเก็บไว้ในช่องแข็งค่ะ วิธีการนี้นะคะจะทำให้ง่ายและสะดวกต่อการดึงออกมารับประทานนะคะ เวลาเราจะออกมาตำหรือมาทำอะไรเราก็ดึงออกมาเป็นถุงๆแบบนี้นะคะ เพื่อจะได้ง่ายต่อการละลายนะคะ โอเคนะคะ ต่อจากนี้ Ammy ก็ต้องขอตัวลาไปแพ็คตะไคร้ใส่ถุงก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ